เรามาชมวัดดังศูนย์กลางแห่งการท่องเที่ยวนะครับ วัดนี้สร้างมาตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ อดีตนี้ชื่อว่าวัดวัวลำพอง ต่อมาก็จะเป็นวัดหัวลำโพงนี่นะครับ จากในอดีตที่ตอนสร้างนี้ห่างจากกรุงรัตนโกสินทร์ห่างมาพอสมควรนะครับ มีคลองกั้นกลางมาสามคลองนะครับ คลองคูเมือง คลองโอ่งอ่าง แล้วก็คลองผดุงกรุงเกษม ถัดจากสถานีรถไฟหัวลำโพงมาก็ถือว่าไกลแต่ด้วยความเจริญนะครับ ดูแล้วครับ มองผ่านซุ้มประตูวัดเข้าไปด้านหลังนะครับ จะเจอตึกอาคารต่างๆสูงสูง ตึกมหานครที่เห็นเข้าไปด้านหลังนู้นก็ใช่ครับ ตอนนี้ครับด้านฝาของหน้าประตูวัด ก็จะมีตึกสูงๆ และหน้าวัดนี้ก็จะมีสะพานยกระดับข้ามแยก สามย่านนะครับ ที่เห็นอาคารสูงๆนี้เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ จะเป็นอาคาร ที่สร้างล้างทิ้งไว้นะครับ และต่อมา ได้สร้างใหม่นะครับ เป็น จามจุรีสแควร์นะครับ สองอาคารนี้นะครับ บริเวณหน้าวัดนะครับ แถวนี้เมื่อก่อนนี้จะเป็นอาคารพาณิชย์ไม่สูงนะครับ แล้วก็จะมาสร้างเป็นตึกสูงเมื่อเมื่อช่วงหลังนะครับ นี่ครับที่เราเห็นผ่านหน้าวัดเนี่ยถนนพระรามสี่นะครับ ที่เห็นทางหน้านั้นก็จะเป็น อาคารจตุรัสจามจุรีนะครับ นี่ครับทางหน้านี่ครับ และเลื่อยไปทางนู้นก็จะไป ทาง สถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับ ที่เห็นนี้ อาคารสามย่านมิตรทาวน์นะครับ นี่ครับณตรงนี้บริเวณ สี่แยกสามย่านนะครับ ไปสถานีหัวลำโพงแล้วไปทางด้านขวานี้ก็จะเป็นมาบุญครองนะครับ แยกมาบุญครอง และที่บริเวณหน้าวัดนี่ก็มีสถานี รถไฟฟ้า mrt สายใต้ดินนะครับ นี่ครับสถานี สามย่านนะครับ บริเวณหน้าวัดเลยครับ ข้าง ติดกับวัดเลยครับ ความเจริญก้าวหน้า เข้ามาแทนที่นะครับ จากที่ว่าวัดอยู่ กลางทุ่งนาในอดีตนะครับ ก็มาอยู่ร่วมกัน กับยุคปัจจุบันนะครับ สถานีรถไฟฟ้านี่นะครับ บริเวณบริเวณหน้าวัดพอดีเลย ด้วยความเจริญก้าวหน้า ของยุคสมัยนะครับ และข้างๆวัดนี้ก็จะมี มูลนิธิร่วมกตัญญูก็มาทำบุญได้ทั้ง มูลนิธิแล้วก็ทำบุญที่วัด แล้วก็ท่องเที่ยวด้วย วัดกับชุมชนอยู่ด้วยกันนะครับ ปัจจุบัน นี่ครับบริเวณหน้าวัด ถนนพระรามสี่ฝั่งฝามือไปนู้นก็จะไปทาง สวนลุมพินีนะครับ ไปทางนู้น นี่ครับ อาคารสูงๆอยู่รอบวัดนะครับ เราจะเห็นซุ้มประตูวัดติดกับสถานีรถไฟฟ้าเลยครับ นี่ครับ อาคารสูงๆมองไปทางด้านหลังทางทางนู้นไปก็อาคารทางสีลม นู่นครับ อาคารตึกมหานครนะครับสูงๆผ่านประตูวัดไปทางนู้นนะครับ ท่านชมแล้วชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ